สวัสดีครับ นี้ก็เจอน้าวุฒินะ ใน คลิปพิเศษนะครับ เป็น คลิปออกไปตกปลากันนะครับ วันนี้วางโน้ตบุ๊กนะครับหนึ่งวันนะฮะหนึ่งวันหนึ่งคืน ไปตกปลาที่กระเตงบางตะบูนนะครับ ของลุงไต๋ปรีชานะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปกับน้องสามคนนะครับ มีน้องเบียร์น้องเบิร์ดนะฮะนี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่นะฮะ นี่ครับสวัสดีครับเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับนี่ วันนี้ทีมงานรถซิ่งนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ทีมงานรถซิ่งนะครับ แต่วันนี้ไปตกปลากัน เดี๋ยวรอดูนะครับว่าทริปนี้จะมี trophy อะไรหรือเปล่านะครับ โอเคครับ
ตัดเสียงได้เลย
ได้
ตัดเสียง ในนี่ออกแล้วก็เอาซาวใส่เข้าไป นะ
ใช่ใช่
มันเป็นเพลงบางระจัน
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เป็นท่าขึ้นเรือนะฮะ เป็นท่าขึ้นเรือ แหลมเหลวนะครับ ที่ ลุงไต๋ปรีชานะครับ มาให้ขึ้นเรือกันตรงนี้นะฮะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ อยู่กำลังจะขึ้นเรือแล้วครับ โหลดของลงเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้เอารถไปจอดอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวก็คงจะได้ออกกันแล้วนะฮะ เบิร์ด นี่อันหนึ่งในผู้ร่วมทริปนะฮะ น้องเบิร์ดนะครับ เบิร์ดสแตนเลสซิ่งนะวันนี้ หนีจากการทำรถมานะครับ วันนี้เราจะไปตกปลากัน ไหวไหมเนี่ยเบิร์ด <laughs> นี่ก็เป็นเรือนะเรือของลุงไต๋ปรีชาที่เราจะไปพักกระเตงแกกันนะฮะ ก็ สภาพเรือเป็นอย่างนี้นะฮะ มีชูชีพให้ด้วยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศสายๆนะฮะ น้ำขึ้นนะครับ ช่วงนี้ครับ ทีมงานนะครับ ทีมงานน้องเบิร์ดน้องเบียร์นะฮะนี่ก็ลุงไต๋ปรีชา นะครับก็เดี๋ยวคง ตอนนี้ ลุงแกเอาลูกค้าชุดแรกมาขึ้นนะครับ ผลประกอบการดีมากนะครับ ก็ทีมงานเราต่อเลย
วันนี้กินให้ครบก่อนนะเดี๋ยวจะซื้อให้ครบดู
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงที่พักของเราคืนนี้นะครับ ก็เป็นกระเตงของลุงไต๋ปรีชานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง สำหรับคนที่ไม่เคยมานะครับ กระเตงกลางทะเลก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ปากอ่าวบางตะบูนนะฮะ อันนี้ก็เป็น กระเตงที่เราจะมาพักกันที่ผมบอกไว้นะครับ นี่หลังหน้าตาประมาณนี้นะครับ อยู่ตรงปากอ่าวนะฮะ ก็จะเป็นหลังเดียวโดดๆนะของลุงไต๋ปรีชานะครับ ห่างฝั่งพอสมควรนะครับ
กลับแต่แม่
ถึงแล้วนะครับ ที่พักของเรานะฮะ นี่ กระเตงหลังนี้มีตำนานนะครับ เมื่อก่อนไม่มีหลังคานะครับ ไม่มีห้องน้ำนะครับ นี่
ก่อนนั่งยองๆกันปล่อยปล่อย
ตอนนี้สบายแล้วครับ มีห้องน้ำห้องท่าพอ ทำเนาได้แล้วครับ ตอนนี้ บรรยากาศชิวๆ สำหรับคนที่จะหนีเมียมาเที่ยวนี่สบายเลยนะครับ
โอ้ยอย่าหนีได้ไหมอ่ะพามาด้วยเลยฮะจะรู้
ตอนนี้ก็อยู่บนกระเตงนะครับ ช่วง เย็นๆนะฮะเพราะว่า ช่วงบ่ายๆมันตอนนี้เรามามันช่วงน้ำลงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ ลงสุดแล้วล่ะนะฮะกลางวันไม่ค่อยไม่ค่อยมีปลาอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าจะเป็น เป็นปลาเล็กๆนะฮะปลา สีกุลบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ ตกได้พอสมควรนะฮะแล้วก็พวกปลาหมอปลาตะกับนะครับปลา สลิดสลิดหินมั้งที่เขาเรียกเรียกกันนะครับ ก็เอามาทำอาหารกินนะครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะฮะ ปากอ่าวนะฮะ นี่ก็ข้างหลังก็เป็นกำหมดเลยนะครับ สวัสดีครับเบียร์
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สู้ๆครับผมสู้ๆครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างหลังที่เราตีไปเนี่ย มันก็จะมีแต่กำหมดเลยนะฮะมีแต่กำหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ กำหอยกำอะไรที่เขาทำทำกันนะครับ ก็เป็นกำหมดเลย บนกระเตงก็จะเป็นที่พักกันนะฮะ นี่ก็ที่ด้านหลังของเราก็คือจะเป็น คลองโคนนะครับ จะเป็นฝั่งคลองโคน ด้านหน้าเราจะเป็น ของทะเลนะฮะ อ้าวเปิด
นอนขี้แล้วล่ะ
แม่งแตกตอนไหนเนี่ยไอ้
หันข้างดิมันตัวใหญ่
นี่ใหญ่ไหม
อย่าพูดดังดิพี่อย่าพูดดัง
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับนานานะครับ นี่ก็พามาชม บรรยากาศนะฮะ ปากอ่าวบางตะบูนนะครับ ได้ยินเสียงกันไหม เดี๋ยวเบาเสียงให้พี่นิดนึง สวัสดีครับ คืนนี้นวุฒิอยู่ปากอ่าวบางตะบูนนะฮะใครจะแวะมาหาก็ขับเรือมาได้นะเดี๋ยวส่งพิกัด จี พี เอส ให้นะครับ มาตกปลาด้วยกันได้คืนนี้
ใครมาวันนี้จูนฟรีบอก
<laughs> ใครมาหาที่นี่คืนนี้จูนฟรี <laughs>
จูนฟรีวันนี้
เห็นผลงานแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ น้องเบิร์ต อัดประจวดยักษ์ขึ้นมาหนึ่งตัวนะฮะ
วิ่งสายกันหมดลอกนั่น
เสียสายมันโดนกัน
บอก อะไรวะ
มันเตะสายไฟ
อย่าให้มันพันกันนะ
อืม
ไม่มีเบียร์
เอาเอาตรงแบต ตรงแบตอะลองขยับขยับตรงแบต
ไม่เหรอ
เดี๋ยวให้ทีมงานจัดไฟหน่อยนะฮะ
อ่า
นี่ก็ นั่งกันอยู่ปากอ่าวนะครับ
อ่ะเส้นนี้ไม่ได้ใช้เหรอเบียร์
สวัสดีครับนะคุณช้างสวัสดีครับ
ไม่ได้ใช้ อย่าให้มันโดนกันแล้วกันเหมือน
ชัดเจนนะครับนะ
มันจะเป็นไฟไฟไอเนี้ยไฟไฟไลท์ข้างหน้า
ตรงนี้ก็เป็น กระเตงฮะของไต่ปีชา ปากอ่าวบางตะบูนนะครับก็ จองกับแกไว้นานมากนะครับแล้วก็ไม่มีโอกาสได้มานะครับ ก็ครั้งนี้คือแกบอกว่า นวุฒิมีคิวว่างแล้ว มาไหมนะฮะสวัสดีครับน้าเต๋านะครับ สำหรับสายตกปลาก็น่าจะชอบมันอยู่นะครับบรรยากาศ ถือว่า เอาเรื่องนะครับเพราะว่าอยู่ปากอ่าวนะครับ ก็ ไม่ได้ คิดว่าจะได้ปลาเยอะเลยนะครับอยู่ ปากอ่าวบางตะบูนนะครับปากอ่าวบางตะบูน เพชรบุรีนะครับ กระเตงสายปีชา นะครับ ก็กล่าวว่าถ้าถ้าไม่มีใครมาเป็นเพื่อนก็คนเดียวก็มานะเพราะนานนานพอจะจองได้นะครับ นี่ก็มีน้องๆที่ จูนรถด้วยกันนะครับที่ทำรถด้วยกันก็มากัน มาสองสามคนนะ อ่าสวัสดีครับเบิร์ต
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ทุกคน
นี่ก็เบิร์ตวีโก้นะถ้าใครอยู่ในกลุ่มวีโก้น่าจะรู้จักดีนะครับ หยุดแข่งรถนะฮะ พักก่อนนะฮะพักก่อนพักมาสองปีแล้วครับ นะครับนี่ก็น้องเบียร์นะฮะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
น้องเบียร์ เบียร์ช่างเชื่อมนะครับมีอะไรอยากจะเชื่อมมาเว้นกล้วยเว้นมันเว้นเผือกนะครับเชื่อมพวกโลหะ
สวัสดีครับผม
เชื่อมอยู่แถวไหนเบียร์
เออซอยดีเคยี่สิบสองครับผม
นั่นนะครับแนะนำแนะนำตัวเองหน่อยอะแนะนำตัวเองหน่อย
ดีเคครับซอยพญามน เออสวัสดีครับผมเบียร์นะครับ เออเปิดร้านเชื่อมอยู่ดีเคยี่สิบสองครับผม ซอยโรงเรียนพญามนท่าตัวราชศรีวิจิตรครับผม
อ่าใครมีอะไรอยากจะเชื่อมนะครับ
ครับผม
เว้นกล้วยเว้นมันเว้นเผือกพวกเหล็กโลหะนะครับก็ติดต่อ เบียร์ได้ส่วนเบิร์ดก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับประตูสแตนเลสนะครับโครงหลังคา นะครับ เฮียติดติด
สวิงก่อน
ไม่ได้ติดปลาใหญ่นะ
สวิงก่อน
ติดเสา สวัสดีครับอาแจ็คนะครับสวัสดีนะครับนาทุกท่านนะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในกระเตงนะครับ ก็ลมแรงมากนะครับลมแรงมากเลยแล้วก็ ไม่ได้มีหลังคาอะไรเลยนะไม่ได้มีหลังคาเป็นแค่ เป็นกระต๊อบเล็กๆกลางทะเลครับแล้วก็ ที่อยู่ก็ เป็น เป็นเป็นมีหลังคาหน่อย ก็ไม่ได้แน่นหนาอะไรนะครับก็ยังคิดอยู่ถ้าฝนตกหนักเนี่ย จะจะหลบกันยังไงนะครับเพราะว่า ดูดูนะครับกระเตงก็จะเป็นลักษณะเนี้ย เหมือนกระต๊อบเล็กๆนะฮะอยู่ เนี่ยในทะเลนะฮะ แล้วก็ลมพัดมาก็โยกเยกโยกเยกไปโยกเยกมานะครับ แล้วก็ทางฝั่ง ด้านฝั่งนู้นก็ฟ้าแลบแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บก็น่าดูเหมือนกันนะครับ ก็ ฝนก็น่าจะ หวังว่าจะไม่ตกตรงนี้นะครับ ผมจะมีคนถามแน่เลยนะวุฒิได้บางอย่างนะฮะ จริงๆก็ได้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลาสีกุลนะครับ เพราะว่ามานั่งโศกซาบิกิ ก็เอามาเอามาทำกับข้าวกันไปแล้วนะฮะ เมื่อตอนตอน เย็นๆนะครับก็มีตัวใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ มันเป็นพวกเนี้ยฮะปลา นี่ครับปลาตะกับปลา ปลาสลิดหินนะใช่ไหมปลาจวดปลาอะไรครับเล็กๆนะครับ
ปูปูเบิร์ดปูอะมั้ง ปูช้อนแล้วเบิร์ด เบิร์ดเบิร์ด
นี่
ช้อนเบิร์ด
เจอปูกันแล้วนะฮะเจอปูกันแล้ว
นู่นเดี๋ยวไปไกลแล้วเบิร์ดมันไปนู่นแล้ว
ไหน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  นู่นไปไกลแล้วเลยปูม้า
ไปแล้ว
ว่าอะไรวะ ไม่ทันใช่ไหม
นี่ปูม้าเฮ้ยมันย้อนกลับมาแล้วย้อนกลับมาแล้ว
ไม่ทันไม่ทันแล้วเว้ย โหน่าจะน่าจะ
อันนี้ก็เริ่มมี ปูมีปลานะฮะอุ้ยมันยาวอยู่นี่หว่า นี่
นู่นไปนู่นแล้ว
ไปตรงนู้นแล้วนู่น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  นี่ เห็นปูนะจะช้อนปูแล้ว นู่นเบิร์ดนู่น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  อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูมันเห็นปูนะครับมันจะไปช้อนปูแล้ว เหมือนเด็กนะพวกพี่เนี่ย
โห นู่น
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เออใช่
ไม่ใช่คนละตัว
เฮ้ยมันตัวใหญ่
กินมันตัวใหญ่กว่านั้นมันมันเลี้ยวมาแถวนี้แล้วมั้ง
มันก็มีเพื่อนมา
หาเล่นกันใหญ่แล้วนะหาเล่นช้อนปูช้อน ปลาหมึกนะฮะ
เดี๋ยวว่าจะมีปลาหมึกขึ้นอยู่ครับผม
ลุงบอกจะมีปลาหมึกกระดองตัวใหญ่
ปลาหมึกกระดองครับผมปลาหมึกกระดอง ดูประมาณแล้วฝ่ามือนะครับ
นี่ก็ส่องไฟเล่นกันอยู่เพราะว่าคืนนี้เดือนมืดนะฮะเดือนมืดเนี่ยเวลาเปิดไฟเนี่ย ปลาหมึกมันจะมาเล่นไฟนะครับ เดือนมืดกัน <laughs> ไปด้วย ปลาหมึกปลาหมึกมันจะมาเล่นไฟกันตอนคืนนะครับเพราะว่าเวลา อ่า ช่วง เดือนมืดนะเดือนมืดปลาหมึกมันจะมาเล่นไฟกัน นะครับ บรรยากาศก็ประมาณ ประมาณนึงอะ สำหรับคนเหงาเหงานะคนเหงาเหงา เปลี่ยวเปลี่ยวเปลี่ยวไม่ได้นะถ้าเหงาเหงาอะแล้วชอบเหงาเหงาก็ไหวเลยนะที่เนี่ยนะฮะ ไม่มี มีแต่เสียงลมกับเสียงทะเลนะครับเสียงคลื่นเบาๆแล้วก็ห่างฝั่งพอสมควรนะครับไม่มีเซเว่นมาส่งนะ
เออไม่ได้ดูนาฬิกาเลย
นะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวดูนาฬิกาน้องถามว่ากี่โมง วันนี้ก็เพิ่งจะทุ่มหนึ่งฮะทุ่มประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังอยู่ที่นี่นะครับทั้งคืนนะครับใครจะ ปลาหมึก เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้เลยเห็นลุงเนี่ยบอกว่าช้อนได้หลายตัวอยู่หมึกกระดองตัวใหญ่ๆนะครับมาเล่นไฟเพราะว่าเดือนเป็นคืนเดือนมืด ก็เท่าที่เห็นนะเรือไดหมึก ออกมาไดแค่ลำเดียวนะตอนนี้ เห็นแค่ลำเดียว นะครับ แล้วก็ ยังไม่มี อะไรนะครับก็ยังเงียบๆอยู่ เหมือนแกบอกว่าน้ำมันจะขึ้นช่วงกลางคืนนะ แล้วก็ปลาพวกอีคุดปลา ใบปอมจะเริ่มกินช่วงคืนนะครับ ก็ ช่วงบ่ายก็ยังไม่มีเป็นชิ้นเป็นอันนะเพราะน้ำลงด้วยแล้วก็ มีแบบ มีปลาสีกุล พอทอด กินเป็นกับข้าวช่วงเย็นกันอยู่ หลายตัวอยู่นะครับแล้วก็นั่งตกปลาสลิด สลิดหินมั้งผมไม่รู้สลิดอะไรเห็นลุงก็เรียกปลาสลิดเนื้ออร่อยดีเหมือนกันนะครับ ก็ได้ประมาณนึง บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ยังไม่มีปลาใหญ่ฉวยอะไรนะครับก็ยังเป็น เป็นเหมือนปลาเล็กๆชายฝั่งทั่วไปแต่อันนี้กระเตงแกมันจะอยู่ มันจะอยู่ออกมาทางปากอ่าวเยอะนะครับจะไม่ได้ จะไม่ได้ไปแบบว่า เอ่ออยู่เป็นซุ้มๆเหมือนที่อยู่ตรงบางตะบูนตรงนู้นนะฮะ อันนี้จะเป็น กระเตงแรกๆของแกที่แกทำเลยเมื่อก่อนเนี่ยแล้วก็เพิ่งจะมาทำหลังคาเมื่อนี้เองนะครับเพิ่งจะมาทำหลังคา เราจะมีกระเตงหลังใหญ่อยู่ปากอ่าวบางตะบูนนี่แกไม่ได้ทำแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็ลองมาเสี่ยงๆดูแล้วกันนะ ถ้าใครอยากหลบลี้หนีความวุ่นวาย ก็ลองมา search ดูครับใน YouTube ก็ได้นะฮะใน ในใน Facebook ไต่ปีชานะครับบางตะบูนนะฮะแล้วก็ลองติดต่อแกดูนะครับบอกไว้ก่อนนะไม่ได้สะดวกสบายนะฮะห้องน้องห้องน้ำก็ประมาณหนึ่งอะวินเทจด้วยเอ้ยไม่ใช่ดิ เอ่อเอาดอนะแบบเอาดอนะฮะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับเนี่ยแบบห้องน้ำมันอยู่ฝั่งนู้นนะครับเห็นไหมฮะ ไฟฟ้าแล้วแบบแบบแบบนะครับ บรรยากาศข้างหลังนี่เป็นก่ำนะนะครับเป็นก่ำ นี่จะเป็นห้องน้ำนะครับนี่อยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงบรรยากาศนะ ระหว่างรอปลาใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้แต่ขอให้กินไว้ก่อนนะครับตอนนี้ นะครับก็นั่งอยู่ สวัสดีครับนะ สวัสดีครับนะที่สนใจเรื่องตกปลานะครับ
ไม่มีอะดิ ร้านเบียร์อยู่อยู่โต๊ะลงกดอ่ะ
ก็เดี๋ยวลองติดตามแล้วกันเดี๋ยวผมจะถ้าเกิดมีปลาใหญ่กินเนี่ยผมจะมาลงไว้หน้าเฟซแล้วกันนะ
มีอยู่ ตี
โอเคแล้วกัน สำหรับนาที่ ถามว่าวุฒิไปไหนหายไปไหนก็เดี๋ยวก็กลับไปจูนรถอะไรตามปกติทำงานตามปกตินะครับเพราะว่ามาแค่ตกปลาเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวก็กลับแล้วตอนเช้าก็ไปทำงานต่อ
ตอนนี้จะมี
นะครับ ก็ยังไงก็ ใครที่ยังติดตามน้าวุฒิอยู่นะครับก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับก็ยังขอบคุณมากๆนะครับ ลุงกูจอกูจองเซลได้ไหมอะไรวะ <laughs> โอเคครับ นี่ก็ เดี๋ยวรอดูผลงานนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อนี้มากับทีมทีมช่างรถทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> โอเคครับผมแค่นี้ก่อนแล้วกันสวัสดีครับ